แม่แพ้วมาแล้วจ้า แม่แพ้วทำกินสวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกคือเก่านะจ้า มื้อนี้แม่แพ้วสิมาเฮ็ดแนวกินแซ่บๆสู่พี่น้องกิน เมนูมื้อนี้เป็นเมนูไก่ค่ะ เมนูไก่ ไก่แม่แพ้วซื้อมาจากตลาดค่ะ ไก่ตัวหนึ่งจ้า ไก่หนึ่งตัว จะมาเฮ็ดเมนูไก่หวาน ลูกสาวอยากกินไก่หวาน ไก่หวานฉ่ำๆนะแม่นะ โอเค จัดไปลูก วันนี้วันเสาร์ เดี๋ยวแม่จะทำให้กิน แม่แพ้วก็ได้ดังไฟขึ้นทวนๆแล้วพี่น้อง ใส่เตาถ่านคือเก่าเฮานี่ล่ะ มันค่อยจังแซ่บเนาะ ไป โอเค ไก่หวานหน้าตามันสิออกมาเป็นแบบใด ไปติดตามกันจ้า ไป มาสิมาสับไก่จ้าบัดนี้ มาสับไก่ ไก่ก็สับเรียบร้อยแล้วจ้า เฮาสิมาตำเครื่องจ้า ก็มีพริกไทยดำ รากผักชี รากหอมป้อมเฮานี่ละ แล้วก็กระเทียมจ้า ตำเข้ากัน โอเค เข้าที่เข้าทางแล้วก็โอเค ได้ละ พอละจ้า ไฟกะแดงแล้ว ตั้งหม้อขึ้น ใส่น้ำมันพืชลงไป เฮาสิผัดใส่หม้อดินนะจ้าพี่น้อง อ้าว น้ำมันฮ้อนละ เอาเครื่องที่ว่าเฮาตำมาใส่ลงไป คั่วบัดเนี่ย เฮาสิคั่วเครื่องให้มันหอม ให้กระเทียมอันออกสีเหลืองนิดๆเด้อค่ะ ให้มันหอม ให้มันเข้าที่เข้าทาง เข้าเนื้อเข้าหนังก่อน คั่วใส่หม้อดิน เฮ็ดใส่หม้อดินละจ้า ค่อยแซ่บ โอเคค่ะ กระเทียมก็เริ่มหอมแล้ว เอาไก่ใส่ลงไปเด้อจ้า ผัดใส่กันบัดนี้พี่น้อง ผัด โอ้ ส่ำนี่ก็หอมแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ส่ำนี่ก็กลิ่นหอมละ หอม คั่วให้มันสุกสักก่อนเด้อจ้า คั่วให้มันสุกสักก่อน มันก็ได้ที่แล้ว บัดนี้เฮาสิปรุงเครื่องจ้า เฮาก็จะมีน้ำมันหอยใส่ลงไป แล้วก็น้ำตาลทรายจ้า เฮาสิออกหวานนำนะจ้า เพราะว่ามันเป็นไก่หวาน ไก่หวานแบบฉ่ำๆ อันนี้ก็คือซีอิ๊วดำหวานนะจ๊ะ ใส่ลงไปจ้า แม่แพรวก็จะใส่เกลือนิดๆ จ้ะ ใส่นิดๆ เด้อ เพราะว่าต้องหวานนำ ใส่น้ำปลาหน่อยๆ แล้วก็ใส่ผงปรุงรส ไอ้รสไก่ใส่ลงไปนิดนึง แล้วก็คนจ้ะ คน โอ้ หอมจังเลยจ้ะ คนให้เข้ากัน บัดนี้เฮาก็สิปิดฝารอให้มันสุกนะจ้า ปิดฝาอบไว้ก่อน ใส่เบิ่ง ใส่เบิ่ง โอ้ ได้ที่ละอะ มาชิมลูก น้องโบนัสจะชิมให้แม่ ร้อนเด้อ ระวังเด้อ ชิมมึง ร้อนเด้อ มันจะออกรสหวานนำ พอได้ไหม แซ่บเลยมั้ย โอเคนะ โอเค พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า เติมยังอีกปะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า น้องโบนัสถาแม่ละ โอเคจ้า มาแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ขึ้นโต๊ะแล้ว นางก็หิว นางบอกหนูรอของแม่ ระวังมันร้อนนะลูก อันนี้ตับนะ ตับกับกึ๋นนะ แม่ตักมาให้หนูนะ เออ โอเคเนาะ เมนูนี่
โอเค
แซ่บ ร้อนนะลูก แม่ได้กี่นิ้ว เอา 2 นิ้วเลย ขอบคุณค่ะ แม่แพรวขอลาไปก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวมาติดตามกันเบิ่งใหม่ว่าเมนูคลิป เมนูต่อไปนะ แม่แพรวสิเฮ็ดหยังสู่พี่น้องกิน โอเคจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย